สวัสดีครับ
ครับพบกับพวกเรา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
อ้าวจะเอาไง
<laughs> ThePeak Food Series ครับ
อ่า
พอดีผมเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาก็เลยเหมือนแบบขี้เกียจทำอาหาร
ใช่
ก็เลยอยากทำเมนูที่มันแบบง่ายๆ ก็เลยอยากแต่อยากกินของทอด
อ่า
ก็เลยไปดูมันมีคนญี่ปุ่นเขาทำคลิป
ทงคัตสึ
เออ แต่ว่าใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน
อ่า
เราที่บ้านเราก็มีหม้อทอดไร้น้ำมัน
ก็เลยจะลองทำดูว่าเฮ้ยมันจะขนมปังมันจะไม่ไหม้เหรออะไรอย่างงี้
เออ มันจะมันจะมันจะกรอบจริงหรือเปล่าดีกว่า
อ่า
ก็เลยจะมาลองกันดูก็เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบว่ามีอะไรบ้างครับ
ไปจบเทคสองครับ
ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูวัตถุดิบ วัตถุดิบโคตรง่ายเลยครับ นี่แพนมาแพนมา
มา
ก็คือตอนนี้เราเลือกใช้เป็นสันนอกหมู
อืม
แล้วก็แป้งทอดกรอบ แล้วก็ไข่ไก่สองฟอง แล้วก็เกล็ดขนมปังที่มีแมงหวี่ตอมอยู่ นี่ง่ายๆครับ เราเอาส้อมมาก็ได้ครับ แล้วก็ เขาเรียกว่า จะเรียกว่าอะไรดีวะ
ทุบให้นุ่มทุบให้นุ่ม
เออเออทุบให้นุ่มทุบให้นุ่ม แต่ว่าผมแนะนำว่ามันควรมีที่ทุบอะแต่ที่เราเราไม่มีอะเราก็เลยใช้แบบตามมีตามเกิดไปก่อน
เอาทิ่มได้ไหมทิ่มไปเลยไหม
ทิ่มอะไรก็ได้นะที่จริงอะ แล้วทิ่มเพื่ออะไรเรายังไม่รู้เหมือนกันเลย
อืมผมดู YouTube ก็มาเราก็ทำอ่ะเราก็
เออ เขาบอกว่าให้ทุบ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 มันบ้าง ผมว่าผมใช้มีดช่วยเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเราเอาส้อมทิ่มก่อนทุกชิ้น
รวดเร็วรวดเร็ว
ขนาดก็หั่นตามแบบที่คุณต้องการเลย นี่ แล้วก็ทุบอืม
ให้มันนุ่ม
อ่า อ่า ต่อไป เอ้ย แล้วก็ตีไข่ไก่ครับ ตีไข่ไก่ ให้พอ ประมาณหนึ่งนี่ แล้วตอนนี้ผมล้างมือเรียบร้อยนะ ผมทำชิ้นเล็กก่อนดีกว่า ก็คือเอาหมูมา คลุกแป้งสองด้าน อ่า เอาให้มันแบบ พอทั่วถึง เพราะเราไม่ได้อยากต้องการแบบแป้งหนามาก เออ แล้วก็ผมเลือกใช้แป้งที่มีรสแบบรสรสในตัว เขาเรียกว่าอะไรวะ
แบบปรุงรสมาแล้วแป้งปรุงรส
เออ แป้งแบบเผ็ดๆ แล้วก็จุ่มไข่เข้าไป ปั๊บ หลายคนก็จะซ้ำแป้งก็ได้นะ แต่เราบอกเลยว่า เราไม่อยากได้แป้งเยอะ เราก็คลุกเกล็ดขนมปังเลย เอามาขยำขยำขยำยุยี่ยุยี่ อาจจะไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องให้มันเกาะหนามากก็ได้ เพราะว่าไหนๆก็ทอดไร้น้ำมันแล้ว ให้มัน healthy healthy หน่อย อ่า เสร็จแล้วหนึ่งชิ้น แล้วก็เดี๋ยวว่าไปดูให้เสร็จทุกชิ้นนะครับ มือเลอะเอาละ ก็นี่เรียบร้อยแล้วครับ เวลาเราคลุกแป้งคลุกขนมปังเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเอามาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมัน แต่ว่าหม้อทอดไร้น้ำมันเราไม่ค่อยดีแล้ว เราเลยต้อง ทาน้ำมันสักหน่อยหนึ่ง ที่จริงทาไว้หน่อยก็ได้นะ เพราะว่าเราเขาเรียกว่าอะไร มีขนมปังอ่ะ มันอาจจะแห้งติดได้ ทาแบบไม่ต้องเยอะครับ
ถ้าถ้ามีเจ้าไหนแบบอยากสปอนหม้อทอดน้ำมันที่มันดีๆกว่านี้ก็
จัดมาครับ
ติด ติดต่อเข้ามาแล้ว
เพราะตอนนี้เราก็ใช้มาหลายหลายหลายเดือนแล้วเหมือนกัน นี่ทาแบบให้มันพอ ไม่ติดอะครับ นี่ หลังจากนั้นเราก็เริ่ม ใส่ทีละ สองถึงสาม ชิ้นพอนะครับ อย่างเงี้ยผมอาจจะใส่แค่สองชิ้น อืม อ่า นี่ ไฟที่เราใช้ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ สิบ นาที แล้วก็ไฟ สองร้อยห้า นาที เราที่เราเอาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก่อน เราก็ ตั้งเลยว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหม สิบ นาที อัพ แล้วเดี๋ยวมารอดูครับ โอเค นี่ครับ ตอนนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที เอ้ย หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา
โอ้โหนานจังอะ
หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สิบ นาที ผมว่าสีมันก็เริ่มมาแล้วนะ อ่า แต่แบบอาจจะเอาอีก สองร้อย องศา ห้า นาทีเพื่อให้มันสุกที่สุด แล้วก็สีมันดูดีที่สุด ผมอาจจะลองกลับข้างล่างดูหน่อย เนี่ยครับ ปัญหาที่เจอก็คือ ถ้าคุณไม่ทาน้ำมันอ่ะ มันอาจจะมีแบบ เริ่มติด แต่ผมว่า เฮ้ย ผมว่า มันใช้ได้เลยนะ มันดูกรอบมากเลยอะ เห็นไหม
มันไม่โฟกัส โอเค
อ่า นี่ ผมว่ามันดูกรอบมากเลยนะ เนี่ย ฟังเสียง แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาเข้า สองร้อย องศาอีกห้านาที เดี๋ยวรอดูครัช สองร้อย องศา เวลา ห้า นาที ตอนนี้ก็ครบเรียบร้อยนะครับ สองร้อย องศา ห้า นาที ดูสี อ่ะ ผมว่าใช้ได้อยู่นะ โฟกัสไหม เดี๋ยวเราไปหั่นกันเลย เฮ้ย พอดูตรงเนี้ย สีมันอาจจะเปลี่ยนหน่อยนะ เพราะเราไม่มีไฟสีส้มช่วย แต่ผมคิดว่ามันกรอบเลยนะ อุ้ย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  อาจจะต้อง อาจจะ อุ้ย โห ยังกรอบเลย ดูดูดูนะครับ อุ้ย สุก ใช้ได้
อืมจุยซี่ไหมมีความจุยซี่ไหม
มีความจุยซี่ของอะไรก็ไม่รู้อะ
ของน้ำมัน
เราทานน้ำมันไปนิดเดียวเองนะ ไม่เยอะเลย อ่า ผ่านครับ ผ่าน ผ่าน เมนูนี้ทำให้คุณช่วยลดความอ้วนได้เยอะนะ เวลาไปกินหมูทอดทงคัตสึ เดี๋ยวผมขอชิมหน่อยกัน อืมรสชาติขนมปังมันเหมือนขนมปังปิ้งเลยว่ะ แต่ว่ามัน คือมันไม่เหมือนไอ้ทอดด้วยน้ำมันอะแต่ว่ามันต้องเรียกว่ามันไม่แย่มันสามารถเขาเรียกว่าอะไรอะเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นทนได้ ก็รสชาติโอเคนะ
เพราะเดี๋ยวทอดต่อให้เสร็จแล้วเรามากินกันจริง
อืมเดี๋ยวไปทอดต่อให้ครบครับหลังจากจานให้รู้แล้วไป
ๆเนี่ย
นี่ เรียบร้อยให้มาดูใกล้ๆดูผ่านไฟสีส้มน่าจะดูดีกว่า นี่เดี๋ยวหมุนเองด้วย ผมว่าใกล้เคียงแล้วก็ใช้ได้
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวเราเพิ่ม ซอสสุดเด็ดลงไป ซอสยี่ห้อเดอะพีค ราดไปบนตัวหมูทงคัตสึของเรา เรียบร้อย
อืม
อาจจะราดไม่สวยนะเพราะเพราะเราหิวแล้ว
เนี่ย
นี่เรียบร้อยแล้วครับ เราราดซอสทงคัตสึเข้าไป อันนี้ก็ใช้ได้เดี๋ยวชิมนิดหน่อย อืม เฮ้ย อร่อยว่ะ
คิดว่าแตกต่างไหมระหว่างถ้าทอดในกระทะกับในหม้อทอด
ไม่ ไม่แตกต่างเลย น้ำมันหายไปเยอะมากอะ มันอาจจะดู แห้งหน่อยแต่ว่า แต่ว่าด้วย หมูมันฉ่ำอ่ะ อืมอร่อย คำโตโต ต้องกินเยอะขนาดนั้นเนี่ย
ก็บอกประมาณนี้
ไปแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย